โอเคนะครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีซาววีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Rocket นะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกในส่วนของตัวรันสคริปต์อัปเดตมาใหม่ล่าสุดกันอีกแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวรัน F นั่นเองนะครับผมหรือตัวรัน Fluxus ที่ท่านผู้ชมรู้จักกันนั่นแหละนะครับผมในตอนนี้ก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันตัวเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับก็สามารถเล่นได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจะเป็นเวอร์ชันหกสามห้านั่นเองนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมเพิ่งไปหาคีย์มานะครับก็คือสามารถเล่นได้ตามปกติเลยนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครนะครับที่หาคีย์ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์นะครับคลิปที่ผมสอนหาคีย์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมก็จะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเดียวกันนะครับก็ก็คือคลิปที่แล้วนะครับที่ผมแจกในส่วนของตัวรัน F ไปเนี่ยนะครับผมผมลงคลิปไปแป๊บเดียวนะครับตัวรัน F ก็อัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับผมในตอนนี้ก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันตัวเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะโอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือมาแจกในส่วนของตัวรันสั้นๆเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ